วัสดี โลกใบนี้สิ่งที่เราต้องยอมรับได้คือความจริงครับ สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือทุกคนต้องเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราต้องเจอคือนินทา ชื่นชม ทุกข์และสุข สิ่งที่เราหนีไม่พ้นคือความไม่แน่นอน พอเราพูดมากเรามักจะขาดสติ ปากก็จะเหม็น ถ้าเราพูดความเลวของคนอื่น เราก็จะไม่เห็นความดีของเขาเลย ทั้งปากทั้งหน้าก็จะเหม็นไปพร้อมๆกัน ถ้าเราไม่มีอะไรดีเหมือนเขา ก็อย่าไปด่าเขาไปว่าเขา อะไรที่ไม่มีสาระก็อย่าไปจำ อะไรที่มันทำให้ชีวิตย่ำแย่ก็อย่าไปทำครับ อะไรที่เราควรลืมก็ขอให้ลืม อะไรที่เราควรทำก็ขอให้รีบทำ ถ้าเรารู้ตัวว่าเรายังไม่มีอะไรดีพอ ก็ขอให้รีบลงมือทำเสีย เราทำดีก็เป็นพร เพราะพรก็คือความดีครับ ถ้าทำไม่ดีวาสนาก็ไม่ดี ดีไม่สร้างบารมีก็ไม่เกิด มารไม่มาบารมีก็ไม่แก่กล้า เราทำดีเราไม่ต้องรอใครให้รางวัลครับ เราทำดีไม่ต้องรอใครเอ่ยปากชม ความดียังคงเป็น